ถ้าคุณทำได้อย่างที่ผมทำ แต่คุณไม่ทำ แล้วมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นเพราะคุณ โอเค
เฮ้ยเมย์เป็นไงใส่ชุดอะไรอยู่นุ่งสั้นหรือเปล่า <laughs> เออปีเตอร์ฉันขนองไปเอาละถ่ายใหม่ไปตัดต่อนะอย่าทำอะไรที่ฉันจะทำและอย่าทำอะไรที่ฉันจะไม่ทำมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นายคิดเอาเองก็แล้วกันนะ
ผมเป็นอเวนเจอร์แล้วใช่ไหมฮะ
เปล่า โอเค ไม่ใช่ก่อนนั้นฉันแค่เอื้อมเปิดประตูเรายังไม่สนิทกันเลย บาย
<laughs> ถ้าเพียงแต่คุณจะแคร์แล้วมาอยู่ตรงนี้ ผมขอโทษผม
ขอโทษไม่แก้ปัญหา
ผมผมเข้าใจ ผมแค่อยากจะเป็นเหมือนคุณน่ะ
และฉันอยากให้นายดีกว่าฉัน
ผมไม่อยากตาย ผมไม่อยากตาย ขอร้องแล้ว ช่วยด้วย ผมไม่อยากตาย ไม่อยากตาย ผมขอโทษ คุณต้องไม่เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้น จำตอนเราอยู่ในอวกาศได้ไหม แล้วผมกลายเป็นฝุ่น ผมคงหมดสติ พอตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นคุณแล้ว แต่ยังดี เจอด็อกเตอร์สเตรนจ์เขาบอก ห้าปีแล้ว เร็ว รีบไปช่วย แล้วเขาก็ทำไอ้วงไฟเหลืองๆ แบบที่เขาชอบทำบ่อยๆ
งั้นเลยเหรอถามจริง
ทำไรฮะ รู้สึกดีจัง คุณสตาร์ค เฮ้ย คุณสตาร์คครับ ได้ยินผมไหม ผมปีเตอร์ นี่ เราชนะ คุณสตาร์ค เราชนะ คุณสตาร์ค เราชนะ คุณทำได้แล้วครับ ผมขอโทษ โทนี่